ขอกราบสวัสดีครับวันนี้ผมได้นำเอาพระสมเด็จ วัด วัดบางขุนพรหมกับวัดระฆังมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ผมนำ พระ สมเด็จองค์นี้นะครับวันบางขุนพรหมกรุเก่านะครับกรุเก่าผมเปิดไว้ราคาที่สามล้านบาทนะครับท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์มาจักรพรรดินะครับ พิมพ์จักรพรรดิวัด ระฆังนะวัดระฆังลงทอง ลงรักติดเอาไว้นะครับพิมพ์พิมพ์จักรพรรดิหายากนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นวัด ระฆังนะครับวัดระฆัง กรุไอเก่ายุคต้นนะครับองค์นี้เปิดไว้สามล้านบาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสามล้านบาทองค์นี้เป็น วัดเกตโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับเปิดสองแสนนะองค์นี้ก็สองแสนบาทนะครับสองแสนบาทวัดเกตชัยโย ท่านใดสนใจโทรได้นะครับมีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอองค์นี้เป็นพิมพ์จักรพรรดินะครับ องค์นี้ ก็ยุคต้นเช่นกันนะ จะขึ้นสลับกันเรื่อยมีหลายองค์นะครับที่ผมนำมาลงนี้ เป็นวัดเกตชัยโยเจ็ดชั้นนะครับเจ็ดชั้น เจ็ดชั้นขึ้นมาอีกแล้วเปิดไว้สองแสนนะครับสองแสนบาทท่านใดสนใจนะครับเบอร์ ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับเบอร์ขึ้นหน้าจอเบอร์ไลน์ด้วยนะครับเป็นเบอร์ไลน์ทางไลน์ติดต่อว่าองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ จะขึ้นสลับกันนะเป็นภาพที่ไวมากนะครับภาพไวมากท่านใดสนใจสรุปง่ายท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอติดต่อกลับมาหาผมได้ผมเปิดไว้สามล้านบาทนะครับสามล้านบาท เพราะเป็นพระแท้นะครับกล้าพิสูจน์ได้ดูเก่าแบบธรรมชาติท่านเห็นหรือเปล่า เก่าธรรมชาติจริงๆนะครับท่านท่านผู้ใดสนใจอยากได้พระแท้ไว้นะครับติดต่อมาได้ด่วนเลยนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัย ข้าสามารถติดต่อได้เลยนะครับติดต่อได้เลย นี่เป็น พิมพ์จักรพรรดิหน้าโรงกู่ไว้เช่นกันนะครับหายากนะครับเป็นเก่ายุคต้น ของสมเด็จพระจารย์โตสร้างไว้นะครับผมไม่ต้องพูดมากนะครับ วัดระฆังองค์นี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นหายากจริงๆนะครับรับประกันเลยครับเก่าแบบธรรมชาติพิสูจน์ได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเปิดไว้สามล้านบาทนะวันนี้นะครับวันนี้นะครับเพราะวันนี้สามล้านบาทถ้ากด แคปหน้าจอและโทรมาได้องค์นี้ก็เช่นกันนะครับ โหด่วนเลยนะครับก่อนที่พระจะไปนะครับราคาจริงๆไม่ใช่ราคานี้นะครับราคาเป็นสิบยี่สิบล้านนะครับ พระนี้พระแท้พระแท้แน่นอนด้านนี้ด้านหลังนะครับบางขุนพรหมกรุเก่า สามล้านบาทเท่านั้นนะครับสามล้านบาทเท่านั้นคุยกันได้ติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าสนใจจริงๆว่าติดต่อมาเลยนะครับนี่ด้านหน้านะครับเป็นสภาพเดิมๆนะคราบกูติดอยู่นะครับคราบกูอยู่พระนี้ผมใส่กรอบไว้ บางครั้ง เผื่อท่านผู้ชมท่านใดต้องการอยากเป็นเจ้าของนะเศรษฐีที่มีเงินหมื่นเงินแสนเอ้ยร้อยล้านพันล้านนะครับ ท่านไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของนะเพราะท่านไม่มีนะครับถ้าท่านอยากเป็นเจ้าของท่านโทรมาหาผมด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับเฉพาะวันนี้นะครับ วันนี้ติดต่อมาได้เลยเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอดูด้านหลังนั้นธรรมชาติจริงๆนะครับผมเปิดแบบถูก ลอดบ่วงเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับลอดบ่วงเลยนะเปิดถูกมากนะครับเปิดเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับสามล้านบาทสามล้านบาทเท่านั้นนะครับสามล้านบาทเท่านั้นถ้าท่านต้องการนะครับสามล้านบาท โทรมาได้เลยในพิมพ์จักรพรรดิก็เช่นกันนะครับหายากนะครับ หายากนะครับหลักล้านเช่นกันนะครับหลักล้านที่มีถูกแล้วก็วันไอ้ วัดเกศโยนะสองแสนบาทนะครับ ถ้าเป็นวัดระฆังและบางขุนพรหมสามล้านบาททุกองค์นะครับสามล้านบาททุกองค์ท่านผู้ชมท่านใดสนใจโทรมาได้เลยโทรด่วนโทรด่วนเลยนะครับหลังไมค์เท่านั้นนะสามล้านบาทนะครับ สามล้านบาทเท่านั้นนะครับ เพื่อเศรษฐีท่านใดมีเงินอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อด่วนเลยนะครับ สามล้านบาทครับสามล้านบาทครับสามล้านบาททุกองค์นะครับเพราะวันนี้นะครับวันอื่นไม่แน่ถ้าวันนี้ยังไม่ไปผมอาจจะเพิ่มราคาขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับขอขอบคุณทุกท่านครับ